Lemon juice. It's hot. It's not spicy.
No, no chilies. กับข้าวเต็มโต๊ะเลย สวัสดีจ้าพี่น้องมาพ้อกันในครัวเด้อจ้ามื้อนี้ อันเฮ็ดอิหยังบ่ติมื้อนี้ก็สิเฮ็ดกับข้าวเด้อจ้ะพี่วินเพิ่นหยุดลูกน้ำก็หยุดจั่งซี้นะแล้วแฟนน้ำเพิ่นอยากกินอันหมูย่างน้ำว่าหมูอิหยังวะหมูที่อันเอามาหมักๆแล้วก็ย่างๆอะนะน้ำเรากินกับข้าวเหนียวน้ำว่าหมูอิหยังว่าคอหมูย่าง <laughs> ไปหาซื้อคอหมูย่างบ่มีเนาะจ้ะน้ำก็เลยได้หมู หมูธรรมดามาแล้วก็มาหมักเอาเนาะหมักตามสูตรใครสูตรมันนั่นแหละจ้ะหมักไว้แล้วส่วนข้าวก็นึ่งเกือบสุกแล้วนะจ๊ะนึ่งไว้ก่อนเลยเพราะว่าสุกแล้วก็แล้วจั่งซี้นะแล้วน้ำก็ได้ไก่งวงบดเด้อจ้ะมาจากร้านนั่นล่ะร้านค้านั่นล่ะเอาไก่งวงก็แล้วกันเพราะเขาบดไว้แล้วจั่งซี้นะมันง่ายดีแล้วก็อันเนื้อไก่งวงเป็นหยังที่คลีนนำเนาะจ้ะน้ำก็มักเอามาลาบจั่งซี้เนาะกินกับผักเนาะน้ำว่าโอ๊ยฝรั่งอิหยังอยากกินอาหารอีสานว่าซั่นว่าโอ้โอเคอยากกินอาหารอีสานน้ำก็สิจัดให้เพิ่นเนาะจ้ะนั่นล่ะลูกน้ำหยุดนำอิหยังนำโอเคเว้าหลายเว้าโดนเราก็มาย่างหมูกันนะคะท่านผู้ชมหมูน้ำหมักไว้แล้วเนาะสูตรใครสูตรมันเด้อจะหมัก วิธีหมัก หมักง่ายๆง่ายมากๆเลยย่างหลายๆสิได้เอามากินอีก โอเคจ้าพี่น้องมาลาบกันเลยเนาะเนื้อไก่น้ำก็เอาไปลวนไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะสุกแล้ว มันก็ร้อนอยู่หน่อยนึงแต่ว่าเราก็ลงมือลาบเลย ก็ใส่น้ำปลาด้วยจ้ะ น้ำปลา ใส่พริกอุ้ยลืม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  ลาบอนุบาลก่อนเพราะว่าน้ำที่ลาบให้ อันนี้ข้าวคั่วด้วยจ้ะ วันนี้น้ำสิลาบแบบให้อนุบาลก่อนด้วยจ้ะอันนี้คือมะนาวนะจ๊ะ ลาบอนุบาลก่อนนะจ๊ะ <laughs> เพิ่นบ่กินพริกแฟนน้ำบ่กินพริก กินไม่เผ็ด ใส่ผักเนาะก็เป็นผักลาบธรรมดานั่นแหละจ้ะ ลาบอนุบาลว่าติ มันก็เป็นสีเจิงเลิงเนาะไก่แหม More salt. Yeah.
And that.
Yeah, I know. But um,
You're making for peas?
yeah.
Yeah.
Sour enough.
Yeah.
<laughs> มันก็บ่แซ่บแล้วบ่ใส่พริกเนาะเสร็จแล้วจ้ะลาบลาบอนุบาล nursery ลาบ nursery <laughs> โอเค
Lemon juice. It's hot. Not spicy.
No. No chilies. Good.
Mm. All right. What's that one?
Uh, sauce for pork. It's up to you, but the pork's already tasty.
Oh,
Mm.
tastes alright.
You want it for your rice?
Huh?
What's the sauce for his rice?
What are you eating then?
Yeah. Mm. <laughs> Delicious.
Yeah. What's that one then?
And plum one, that plum.
Oh, normal one what I have.
Mm, lovely.
No, tasty.
Got tissue.
Uh,
กับข้าวเต็มโต๊ะเลย
ครับ
อืม
ลาบไก่นวลลาบไก่นวล
อืม
And
อะไรคอหมูย่าง
คอหมูย่าง grilled pork.
อืมครับบ่
อืม แซบเว่อร์ครับ
แซ่บเวอร์ครับ You want some grass? <laughs> น้ำเคยบอกให้ฟังแล้วนะจ๊ะว่าเป็นหยังอั่นคือกินข้าวแบบนี้ ฝรั่งเขาจะกินข้าวอั่นจานไผจานมันเด้อจ้ะเขาสิเอาใส่จานเดียวแล้วก็กินของไผของมันเลยเนาะที่พวกน้ำกินแบบเนี้ย <laughs> มันชินแล้วน้ำมีอย่างน้ำแล้วก็พี่วินปกติแกก็กินจานเดียวเลยจังซี่นะมีหยังก็เอาไปรวมกันเลยจานเดียวเนาะบ่ได้มากินผักกินหยังซี้เนาะแล้วก็อั่นแกกินแบบนั้นเพราะว่าแกบ่ใส่พริกนำหยังซี้นะก็ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องสไตล์ไผสไตล์มันเนาะบ่ได้มานั่งกินอ้อมวงคืนคือบ้านเฮาเนาะ แต่ว่าอั่นคนอยู่นำหมู่นี้ก็เคยอยู่เมืองนอกก็สิรู้เนาะจ้ะแต่ว่าอั่นมีหลายๆคนก็ถามน้ำว่าอั่นเป็นหยังคือกินข้าวแยกกันนะอืมแซ่บอร่อยมาก The pork very good.
Mm.
มาแล้วจะแซ่บหลายอู้คนบางคนทั้งข้าวเหนียวทั้งข้าวผัด No oyster sauce.
No oyster sauce.
อืม
Tastes the same to me.
Same.
Mm.
กินมือนะจ๊ะ
Just a little
หืม
bit more, more, more watery, not thick last time.
Yeah, yeah. อืมอืมคลิปนี้ห้ามกินห้ามดูตอนดึกนะจ๊ะ หมูย่างนะจ๊ะโอ้ยมันนี่หนาวเลยจ้ะพี่น้อง Today is cold.
Mm.
ตอนนี้หกองศา
Getting dark already.
อืมหนาวเปิดเครื่องทำความร้อนแต่มื้อเช้าหนาวมื้อนี้ว่าสิพากันไปซื้อของ อันมาแต่งคริสต์มาสมืดเหรอไม่ได้ไปดอกสามโมงหรือสี่โมง Getting dark. Mm. Can I have some, please? มาแล้วจ้าพี่น้องมากินข้าวกินน้ำแน่บ่เคยอยากให้กินปานใดนะมันเป็นอันฮะอืม แล้วบ่กินลาบ หืม อืม Tyson. Did you find out your shift?
Wednesday, Thursday, Saturday.
Hmm?
Wednesday, Thursday, Saturday. Saturday's nine till five.
สังเกตเบิ่งพี่วินสังเกตเบิ่งพี่วินดีๆขูดถ้วยแล้วตอนนี้ ขูดถ้วยแล้วตอนนี้ โอ้คำสุดท้ายยังจกอีกอยู่
Yeah, I did uh, eleven o'clock till seven.
อืม อิ่มมาก Really full but can't stop. Can't stop because it's too nice. อืม อิ่ม อิ่ม อิ่มมากนะคะท่านผู้ชม อิ่มมาก ๆ เลย พี่บินเหลือ Can you show how much your rice left? Not many left. Pork is gone. You like 'em? มันหลายนะมันละลาบเหลือหน่อยนึง ทุกอย่างหมดเกลี้ยง
That's one.
อืมแซ่บหลาย คนอู้อยู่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  อยากกินข้าวเหนียวบ่ รอแอนโทนีอิ่มยัง
Mm-hmm. ครับ
แซ่บเวอร์
Mm-hmm.
ล่ะ โอเค พี่น้องจ้ามื้อนี้อั่นก็มาเฮ็ดกับข้าวเนาะ สองหนุ่มชอบมากเลย อาหารอีสาน <laughs> แซ่บเวอร์ อันถ้าชอบคลิปน้ำอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้ำนำแน่เด้อจ้าพี่น้องพบกันคลิปหน้าโชคดีสปูสคนพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย <laughs>